นี่นะคะเมื่อกี้จากห้องสมุดนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปมอตอนนี้เป็นเวลาตอนเย็นรถก็ ติดค่ะ แต่ก็ไปเรื่อยๆอยู่นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายนอกมหาลัยเขานะคะก็มีวัตสันมีอ่า แฟมิลี่มาร์ทนะคะแล้วก็เซเว่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยว เดินไปหน้าประตูมหาลัยกันค่ะตอนนี้เวลาประมาณอ่าสี่โมงห้าสิบหกนะคะ ก็คือตอนนี้ที่นี่ฟ้ามืดไวมาก มากๆแต่ก็โชคดีที่ ฝนไม่ตกนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้ามหาวิทยาลัยแล้วค่ะ หรือว่า National เจิ้งจื้อค่ะ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกว่าเจิ้งต้านะคะ เดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่า
เราเดินเข้ามาในมหาลัยแล้วนะคะ เงียบมาก หรือเพราะว่ามันเลิกเรียนเราก็ไม่รู้นะคะ คือเราไม่ได้หยิบไม้มาด้วยภาพมันอาจจะสั่นๆนิดนึงนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Nccu นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเกือบห้าโมงแล้ว เด็กก็อาจจะแบบเลิกเรียนแล้วนะคะ ก็เดินเข้ามาดูข้างในหน่อยว่าเป็นยังไง นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราเดินสวนกับน้องผู้ชายคนหนึ่ง มันก็เงียบใช่ไหมมหาลัยเขาอะ อยู่ๆน้องเขาก็หัวเราะดังมากข้างๆเรากูตกใจมากเลย แบบนี้ก็ได้เหรอวะ คือตอนนี้ไม่รู้จะไปไหนนะคะ เพราะว่า แต่ละตึกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองเดินเดินไปเรื่อยๆดูนะคะ ก็คือเงียบมากๆจริงๆอะไม่กล้าพูดเลยเนี่ย
และนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่กุ๊กกำลังเดินอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็คือลองเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าข้างในเขามีอะไรกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่นั่งพักผ่อนนะคะ น้องๆก็เดินออกมาน่าจะเลิกเรียนกันแล้ว สำหรับตึกนี้ก็ถามน้องมานะคะ ก็เป็นตึกเรียนอีกตึกหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นโซนตึกหน้านะคะ ก็จะมีหลากหลายเลย เราไม่รู้ว่ามีตึกหลังด้วยก็เลยไม่ได้เดินไปนะคะ
โอเคเราเจอ อ่าสนามนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูสนามกันดีกว่า
ก็คือปกติอะเวลาดูในซีรีส์หนังจีนเราก็จะเห็นว่าแบบเออมหาลัยเขามีสนามให้ออกกำลังกายวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอพระเอกเนาะอันนี้ก็คือมาเห็นสถานที่จริงสักทีว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นั่นไงพื้นสีฟ้าเดี๋ยวเราต้องเดินไปดูซะหน่อยค่ะว่าในสนามมันเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะก็มีคนมาออกกำลังกายนะคะมาเดินมาวิ่งกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ด้านนี้ก็มีเป็นตึกอีกเช่นเดียวกันค่ะรวมไปถึงมีเหมือนเป็นสเตเดียมตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ออกกำลังกายใช่ไหม แล้ว ก็เราเห็นว่าตรงนั้นอะมีแบบขายของกิน เดี๋ยวจะเดินไปดูว่ามันคืออะไร เหมือนจะเป็นตู้แบบว่าพวกน้ำขนมต่างๆแบบใครเดินมาหรือว่าออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อยากจะซื้อน้ำก็คงไปซื้อตรงนั้นได้ ก็ฟีลเหมือนมหาลัยบ้านเราประมาณนี้ บรรยากาศมหาลัยก็ข้างหลังเป็นป่าๆเนาะ มีแบบธรรมชาติด้วย ใช่ค่ะ เราไปดูว่าตรงนั้นเขาขายอะไรกันนะ ก็จะเป็นพวกตู้ กดน้ำต่างๆ แล้วก็มีคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นพวกขายขนมขาย ของกินนะคะ อืม ก็ตู้เซเว่นของเขามีอะไรบ้าง มีข้าวปั้นด้วย นี่คืออะไรก็ไม่รู้ คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นห้องเรียนนะคะ ก็จะมีล็อกเกอร์นะคะ มีเบอร์ให้ มีกุญแจต่างๆ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนของเขา คลาสรูม นี่เด็กๆก็เพิ่งลงมากันนะคะ น่าจะเพิ่งเลิกเรียน ก็ประมาณนี้ อันนี้เป็นตึกเรียนนะคะ
สำหรับห้องน้ำในมหาลัยนะคะเขาก็มีแจกสิ่งนี้สำหรับผู้หญิงด้วยค่ะ
ก่อนทางขึ้นเรียนนะคะ ก็มีตู้กดเงินด้วย อันนี้ก็คือห้องสมุดนะคะ เป็นห้องสมุดที่อยู่ในมหาลัยเลย บ้านเขาก็คือมีติดประกาศอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดเลยตามกำแพง แอบแอบไปดูหน่อยสิ ว่ามีอะไรบ้าง มีน้องหมีภูด้วยแหละ โอเค อ่านไม่ออก ก็น่าจะเป็นประกาศนู่นนั่นนี่ Top the top village to walk the walk อะไรคืออะไร เดี๋ยวลองไปเดิน เดี๋ยวลองเดินไปดูกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แอบชอบที่ข้างหลังมอมีต้นไม้นะ ธรรมชาติมากๆเลย แล้วก็แบบว่ามีสายรุ้งให้เห็นด้วยอ่ะ ก็คือถ้าเรียนที่นี่ก็คงได้มาวิ่งทุกวันเลย อากาศดีจริงๆนะ มันเขียนว่า สิบสี่ องศาเนี่ย อันนี้เป็นสนาม เล่นบอลเล่นบาสต่างๆนะคะ เขาก็จะมีองศาบอกตรงนี้ว่ากี่องศา ตอนนี้ สิบสี่ องศานะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสนามด้านในเขาดีกว่า ว่า มันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ขอบายบายเลยกัน Nccu นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีให้เล่นต่างๆ เป็นโพเดียม แล้วก็มีทั้ง บาสทั้งวอลเลย์นะคะ
ตัดภาพมาที่ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปด้านนอกกันแล้วค่ะ
แล้วก็ด้านนอกเขาก็มีเป็นแมคโดนัลล์ด้วยนะคะ หรือว่าไม้ตั้งเหลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่ปิดประกาศต่างๆ feel เหมือนบ้านเราแหละ พอออกจากมอนะคะ อย่างที่บอกว่าของกินเยอะมากเลยนี่ มีรถเมล์ผ่านหน้ามหาลัยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มี Apple หรือเปล่า คือตอนเย็นคนเยอะมากเลย เมื่อกี้ตอนเข้าไปยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ใช่ ตรงนี้เป็นศูนย์ของ Apple โอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปห้องสมุดนะคะ ไปหาน้องนะคะ แล้วก็ของเราอยู่ที่นั่นด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหน้ามหาลัยนะคะ
โอเค ตอนนี้น้องเราก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ก็พาเรามากินค่ะ local มากๆเลย หรือว่าลู่เว่ยมั้งคะ <laughs> น้องออกเสียงยังไงก็ไม่รู้ ก็คือเราก็ตักๆ แล้วก็เอาไปให้เขาต้มค่ะ
เยอะอยู่นึกว่าจะแบบ
หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
ไม่เยอะมาก ยิ้มเร็ว
มันมันไม่ไอ้นี่
เป็นไงคะ เป็นไงบ้างคะรีวิว
อร่อยมาก อร่อยจริง
อือหือ 好吃吗？好吃。